วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ และมีผลต่อการพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน นั่นก็คือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนมีวินัย และมีความรับผิดชอบค่ะ หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีวินัย ไม่สามารถทำอะไรได้ตามแผน หรือละเลยความรับผิดชอบบางอย่างไป และนั่นอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อทั้งชีวิตส่วนตัว และการทำงาน วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิค และเคล็ดลับที่ได้ผลจริง ๆ พร้อมกับการยกตัวอย่างจากชีวิตจริง เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่อง vLife กดไลค์หรือกดแชร์ อย่าลืมทำเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกในอนาคตค่ะ ความสำคัญของการมีวินัย และความรับผิดชอบ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามาดูความสำคัญของการมีวินัย และความรับผิดชอบกันก่อนค่ะ การมีวินัยหมายถึง การทำสิ่งต่างๆ ตามแผนที่เราวางไว้ และไม่หลงลืมหรือเพิกเฉยต่อเป้าหมายของตัวเอง ส่วนการมีความรับผิดชอบหมายถึง การรับรู้ถึงหน้าที่ที่เรามีและการทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะ นักจิตวิทยาชื่อดังแองเจล่า ดักเวิร์ธได้พูดถึงเรื่อง grit ในหนังสือของเธอ โดยบอกว่าคนที่มีความพยายาม และมีวินัยนั้น ไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด แต่เป็นคนที่อดทนและตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองต้องทำให้สำเร็จ นั่นแปลว่าความสำเร็จมักเกิดจากความพยายาม และการมีวินัยมากกว่าพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวค่ะ เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หลายคนพยายามพัฒนาตัวเองแต่ล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือเป้าหมายนั้นกว้างเกินไปค่ะ เราสามารถใช้เทคนิค SMART Goal ที่ย่อมาจาก Specific คือเฉพาะเจาะจง Measurable คือวัดผลได้ Achievable คือทำได้จริง Relevant คือเกี่ยวข้อง และ Time Bound คือมีกรอบเวลา เทคนิคนี้ช่วยให้เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถทำได้จริงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการสร้างวินัยในการออกกำลังกาย เป้าหมายของคุณควรเป็น ฉันจะออกกำลังกาย 30 นาที วันละ 4 ครั้งต่อสัปดาห์ นี่คือเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้ มีความชัดเจน และทำให้คุณรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ การจัดการเวลา การมีวินัย ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมาย แต่ยังต้องรู้จักจัดการเวลาด้วยค่ะ การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณสามารถทำงาน และหน้าที่ต่างๆ ได้ตรงตามที่กำหนด ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ไบรอัน เทรซี่ นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเอง ได้กล่าวไว้ในหนังสือ Eat That Frog ว่าการทำสิ่งที่ยากที่สุดหรือสำคัญที่สุดในช่วงเช้าจะช่วยสร้างแรงผลักดันให้คุณทำสิ่งอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ การฝึกวินัยในชีวิตประจำวัน การสร้างวินัยนั้น ต้องเริ่มจากการฝึกนิสัยเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่นการตื่นเช้า การวางแผนล่วงหน้า การทำสิ่งเล็กๆ ให้เสร็จก่อน และการทำสิ่งที่ควรทำ แม้ว่าเราจะไม่รู้สึกอยากทำก็ตามค่ะ นักวิจัยพบว่าการสร้างวินัยนั้นคล้ายกับการสร้างกล้ามเนื้อ การฝึกทำสิ่งต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาวินัยของตัวเองได้ ตัวอย่างเช่น การจัดเตียงในตอนเช้า เป็นสิ่งเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม แต่นิสัยนี้สามารถสร้างความรู้สึกมีวินัย และรับผิดชอบตั้งแต่เริ่มต้นวันได้ค่ะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง การมีความรับผิดชอบ คือการยอมรับผลลัพธ์ของการกระทำของเรา ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีค่ะ หากเราทำผิดพลาด เราต้องยอมรับมันและหาวิธีแก้ไข ไม่ใช่โทษคนอื่น หรือสิ่งแวดล้อม นักจิตวิทยาอัลเบิร์ต บันดูรา ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง self-efficacy หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง การรับผิดชอบต่อการกระทำจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสามารถในการแก้ปัญหาให้กับเราค่ะ การสร้างนิสัยด้วยการทำซ้ำ การพัฒนาตัวเองให้มีวินัย และรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ในทันที แต่มันคือการสร้างนิสัยผ่านการทำซ้ำๆ จนกลายเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เจมส์ เคลียร์ ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits ได้กล่าวไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการปรับปรุงที่เล็กน้อยแต่สม่ำเสมอค่ะ หากคุณต้องการเปลี่ยนนิสัย คุณต้องฝึกทำสิ่งนั้นซ้ำๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การทำสิ่งเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวค่ะ การควบคุมตนเอง การมีวินัยนั้นยังรวมถึงการควบคุมตัวเองจากสิ่งล่อใจ หรือสิ่งที่ทำให้เราเสียสมาธิค่ะ เช่น การเลื่อนการใช้โซเชียลมีเดีย หรือการงดอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ วอลเตอร์ มิเชล ได้ทำการทดลองที่ชื่อว่า The Marshmallow Test ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเด็กที่สามารถรอคอย และไม่กินขนมทันทีนั้นมักจะมีความสำเร็จในชีวิตมากกว่า การฝึกควบคุมตนเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างวินัย และความรับผิดชอบค่ะ การรับคำแนะนำและข้อเสนอแนะ สุดท้ายนี้อย่าลืมเปิดใจรับคำแนะนำและข้อเสนอแนะจากคนรอบข้างค่ะ การฟังคำแนะนำจะช่วยให้เราได้เห็นมุมมองที่เราอาจมองข้ามไป การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั้น ไม่ใช่การเดินทางคนเดียว แต่คือการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งหมดนี้คือเทคนิคและวิธีการพัฒนาตัวเองให้มีวินัยและความรับผิดชอบค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากเนื้อหาวันนี้ และอย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและทำอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง vLife เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ